สวัสดีค่ะ IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้น panraphee วันนี้ยังพาทุกคนมาอยู่ที่กรุงไทเปไต้หวันนะคะ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากเลย มีอะไรที่เอิ้นเก็บมาฝากกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่ก็คือหัวซาน1914 Creative Park ค่ะ แต่ก่อนนี้เนี่ยเคยเป็นโรงงานสุรานะคะ ถ้าดูภาพตึกเนี่ยก็ดูเป็นโรงงานทำเหล้าจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้มาเป็น Creative Park นะคะ ก็เป็นที่ที่วัยรุ่นเนี่ยก็จะได้มีการแสดงกัน มีการแสดงโชว์ต่างๆนะคะ ดูสิคะวัยรุ่นเต็มเลย แล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปกันเพราะว่าที่เนี่ยสวยนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายเลย สวยมาก
อุตสาหกรรมเกมในไต้หวันนับได้ว่าเป็นที่นิยมอย่างมาก ทางภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนและก็มีการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ e-sport มากมาย ทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเกมของไต้หวันเป็นที่ยอมรับในระดับโลก แล้วก็มีสินค้าอุปกรณ์ gaming หลากหลายแบรนด์ชั้นนำ หนึ่งในนั้นก็คือ ASUS นะคะ แล้วเรามากันที่ไต้หวันคราวนี้ ก็มาร่วมงาน ASUS APAC CES 2020 กันที่สำนักงานใหญ่ของ ASUS ที่ไทเปไต้หวัน มาอัปเดตวงการ notebook และอุปกรณ์ gaming สำหรับสายเกมปี 2020 กับของใหม่สุดๆ และได้สัมผัสก่อนใครกันค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น Desktop Gaming นะคะ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ค่ะ นี่ตัวเล็กก่อน นี่ก็คือ ROG Strix GA 15 ค่ะ สเปคมีตามนี้เลย
ROG Strix GA15 มาพร้อมกับชิปประมวลผล AMD Ryzen 7 3800X การ์ดจอ RTX 2070 และ RAM ที่สามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ 32 GB
นี่ก็คือ ROG Strix GA35
เรียกได้ว่าจัดเต็มมาเลยล่ะค่ะ ด้วยชิปประมวลผล AMD Ryzen 9 3950X การ์ดจอ RTX 2080 Ti และ RAM ที่สามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ 64 GB และก็ยังมีชุดระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling ของ Cooler Master ด้วย เอาล่ะ มาดู notebook กันบ้างค่ะ
นี่ค่ะ Gaming Notebook ของ ASUS นะคะ ก็คือเป็น ASUS Gaming Notebook ค่ะสำหรับสายเล่นเกม ตัวนี้ก็คือ TUF ซึ่งมี 2 ตัวนะคะ จะมี 17 นิ้วกับ 15 นิ้ว อันนี้หน้าจอใหญ่หน่อย นี่จะเป็นแบบว่า 17 นิ้วนะคะ ส่วนทางด้านนู้นจะเป็น 15 นิ้ว นี่ที่ด้านหลังนี่ดูตัวนี้ค่ะ นี่เป็นน็อตเขาเรียกว่า pop up screw นะคะ ก็คือเราไขตัวนี้ออกเนี่ย แล้วมันก็จะเปิดออกมา แล้วเราก็แค่เอานิ้วเนี่ยไล่ไปเงี้ย คือมันจะเปิดออกมา แล้วคือทำให้เราสามารถอัปเกรดได้ง่ายค่ะ ไม่มีไขควงเนี่ยจะเปิดให้ดู มาดูตัวนี้กันต่อ และตัวนี้ค่ะ ROG Zephyrus G14 นะคะ จัดได้ว่าเป็น notebook gaming ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้ค่ะ มาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ AMD 7 นาโนเมตรนะคะ เป็นความร่วมมือกันระหว่าง ASUS กับ AMD ค่ะ ทำโปรเซสเซอร์ตัวนี้ออกมา ตอนนี้เนี่ยก็คือ Exclusive สำหรับรุ่นนี้นะคะ เวลาเปิดจอขึ้นมานี่ค่ะ notebook จะยกขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ ช่วยในเรื่องของระบบ cooling system นะคะ ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คือมันก็จะพิมพ์ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะยกขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่รุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะ มีจอ LED แล้วแต่เราจะสร้างสรรค์เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมให้เราทำได้นะคะ จะเป็นตัวอักษรเป็นรูปภาพก็จัดไปค่ะ นี่ หรือว่าแบบนี้ค่ะ คุณโป้งจาก Notebook Spec บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟใช่ไหมคะ สาวโต๊ะข้างหน้า น่าสนใจจังเลยอ่ะ เขียนไปเลย โสดจีบได้เบอร์โทรบอกไปเลย แล้วแต่จะสร้างสรรค์ค่ะ เทคโนโลยีจากทั้งในและต่างประเทศ ก็ติดตามกันได้เป็นประจำแบบนี้ละค่ะ แต่ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube it24hrs นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจากไทเป สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ